และใครได้ประโยชน์ที่สุดผมไม่สังเคราะห์แล้วกันนะลองพิจารณาดูแล้วกันว่าใครฉลาดใครโง่และใครตกเป็นเหยื่อแต่ตอนนี้ทัวร์ลงในโซเชียลมีเดียพรึบเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะออกมาก็จะดำเนินการนะปลดหนี้ให้กับประชาชนนะการปลดหนี้ประชาชนรอบนี้ทักษิณบอกว่าไม่ต้องใช้เงิน ของรัฐบาลแม้แต่บาทเดียว
อยากจะบอกให้พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย กลับบ้าน ไปบอกพรรคพวกว่า เรื่องปัญหาของประเทศ ผมรับไว้ และรู้ ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น แต่กระบวนการการแก้ปัญหา ใช้เวลา แล้วยากกว่าเดิม เพราะทหารวางระบบไว้ เลอะพอสมควร มันแย่พอสมควร ก็ปฏิวัติทีก็ถอยไปทีปฏิวัติทีก็ถอยไปที เพราะฉะนั้นก็กว่าจะมาฟื้นใหม่ มันก็ยากหน่อยแต่ ไม่เหนือความพยายาม เราต้องสู้ต้องทำให้ได้ ผมรับทุกข์ของประชาชน มาช่วยมาแบก เพราะว่า ผมอยากเพราะพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ย เป็นผู้มีพระเมตตาสูงมาก เป็นท่านทรงห่วงใยประชาชนตลอด ผมถวายงานท่านมาตั้งแต่ยังไม่เป็นนักการเมือง ผมผมทราบว่าผมทราบดีว่าหัวใจท่านทรงทรงเมตตากับประชาชนมาก เพราะฉะนั้น ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้บ้านเมือง ท่านจะได้ไม่ต้องห่วงทุกข์ ไม่ต้องทุกข์พระทัย เราต้องทำให้อย่าง ให้มันเข้าสู่ยุคศิวิไลให้ได้เมื่อวานนี้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา คิดกับนายกอิงดังๆว่าทำไงถึงจะให้หนี้สินคนไทยมันหมดไปได้ เพราะวันนี้หนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกิน เราก็เลยคิดกันว่าคิดดังๆนะ ยังไม่ได้ทำยังไม่บอกว่าจะทำคิดดังๆว่า เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องเราไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมด ให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท เพราะว่าผมสามารถที่จะ ให้เอกชนลงทุน วันนี้รัฐเป็นหนี้เยอะ เราเข้ามาหนี้ก็บานตะไทยแล้ว วันนี้จะขยับอะไรทีก็เป็นหนี้ไปหมด เราต้องสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สร้างโอกาสให้คนไทยมากที่สุด พูดง่ายแต่ทำยากแต่ต้องทำ ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก่อนเข้าโรงเรียนต้องปฏิญาณตนว่าหลายๆคำ คำหนึ่งในนั้นก็คือว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วก็ ตายซะดีกว่าที่จะอยู่อย่างผู้แพ้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูด สิ่งที่นายกพูด สิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูด เราทำแน่นอน แต่ว่า ทำวันนี้มันไม่เหมือนตอนสมัยอยู่ไทยรักไทย เพราะพรรคเรา มีขนาดเล็กลง มีรัฐมนตรีกระทรวงที่ดูแลน้อยลง บางทีรัฐมนตรีกระทรวงข้างเคียงของรัฐบาลผสม บางทีก็ทำงานด้วยกัน ไม่ค่อยคล่องตัว ก็พยายาม ทั้งนวดทั้งบีบ ให้ช่วยทำงานหน่อยพ่อมหาจำเริญ ช่วยกันหน่อยเถอะ ถ้าพ่อมหาจำเริญไม่ทำตัวใครตัวมันนะครับ
ถ้าใช้เงินส่วนตัว ทำเลย อย่ามัวแต่สร้างวาทกรรม เพื่อต้องการดึงมวลชน ไปอยู่กับเพื่อไทย
คำพูดของทักษิณชินวัตรฮะที่ไปปลุกคนเสื้อแดงอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะทักษิณเดินสายปลุกคนเสื้อแดงแล้วนะอย่างที่ผมเคยเรียนด้วยนะชั้นกลางเขาไปไม่ได้แล้วชั้นสูงเขาไปไม่ได้เขาก็เลยปลุกคนเสื้อแดง ปลุกคนเสื้อแดงในวาทกรรมในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็อ้าง democracy หรือประชาธิปไตยเขาโจมตีทหารว่าสภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมากำลังล่มสลายตอนนี้เป็นเพราะทหารนะไม่ใช่เป็นกากเขาอะที่ บริหารประเทศมาเกือบสองปีนะฮะครอบครัวเขาทีมงานเขาบริหารมาเกือบสองปีและอ้างว่าเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเป็นพรรคร่วมเฮงซวย นะฮะ ไม่สามารถบริหารอะไรต่างๆได้เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ยอมทำเจ้าประคุณลุนช่องต้องมาจัดการมาคุยกับเขาจะต้องเขาจะต้องจัดการให้ได้คุมไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจตอนนี้แย่ลงแย่ลงเพราะทหารเพราะพรรคร่วมรัฐบาลโดยไม่เกี่ยวข้องกับเขาแม้แต่นิดเดียวแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเขาบอกอีกนะครับบอกว่าเขาจะทำการปลดหนี้ประชาชนนะฮะติดบูรงบูโรอยู่รอดหมดนะฮะแล้วก็จะดำเนินการเรื่องนี้เองโดยไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว คนไม่เข้าใจ โห เกิดอะไรขึ้น นะแต่ไอคนที่เข้าใจ ในโซเชียลมีเดียโอ้โหทัวร์ลงฮะด่าสนั่นหวั่นไหวเลยเต็มไปหมดเลยในโซเชียลมีเดีย นะฮะ ทำไมในโซเชียลมีเดียด่าแบบนั้น หุ้นส่วนฮะการปลดหนี้ที่ทักษิณบอกเนี่ยบอกจะมีคนมาทำ นะฮะมารับผิดชอบแทนในการปลดหนี้แล้วให้ประชาชนผ่อนทีหลัง หลักนี้เรียกว่าอะไรทราบไหมฮะ รีไฟแนนซ์ <laughs> การรีไฟแนนซ์คือให้เอกชนอีกรายหนึ่งเข้ามาซื้อหนี้เสีย นะครับ พอมาซื้อหนี้เสียก็นำเงินนั้นมาทำการรีไฟแนนซ์แต่สิ่งที่ตามมาคือมีอัตราดอกเบี้ยนั่นหมายความว่าประชาชนที่ติดเครดิตบูโรอยู่แล้วจะไปได้เงินกู้ใหม่มานะไปได้แหล่งเงินกู้ใหม่แล้วก็มาจ่ายแหล่งเงินกู้เก่าแต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นสรุปเป็นเรื่องของการรีไฟแนนซ์ซึ่งปัจจุบันธนาคารต่างๆรถต่างๆนะเขาทำกันอยู่แล้วกระบวนกระบวนการรีไฟแนนซ์เนี่ยนะทักษิณบอกทำได้กำลังคิดจะทำ ก็ก็เขาก็ทำกันมาอยู่แล้ว นี่ฮะและที่สำคัญก็คือว่าบริษัทที่ว่าบริษัทไหนก่อน และถือถ้ามีการทำจริงสรุปแล้วถ้าเป็นบริษัทของเขาครอบครัวเขาหรือเป็นบริษัทอื่น มันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอัตราดอกเบี้ย ผมถามประชาชนหน่อยนะฮะไอ้เบี้ยที่มันเสียอยู่แล้วแต่นี่ว่าเราค่อยๆไปแก้เนี่ยนะเขาก็จะไปให้กู้ใหม่แล้วมาเก็บดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมและดอกเบี้ยมันจะแพงกว่าปกตินะฮะไม่ใช่เท่าของแบงค์นะไม่ใช่เท่าของไฟแนนซ์รถมันจะแพงขึ้นกว่าปกติ ผู้คุณรับได้ไหมล่ะถ้ารับได้ก็เตรียมพร้อมมาทักษิณก็จะทำนะฮะดอกเบี้ยจากอัตรา สอง สองจุดสาม ศูนย์จุดสอง อันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นส่วนคิดว่าประชาชนจะรับได้ไหมและใครได้ประโยชน์ที่สุดผมไม่สังเคราะห์แล้วกันนะลองพิจารณาดูแล้วกันว่าใครฉลาดใครโง่และใครตกเป็นเหยื่อแต่ตอนนี้ทัวร์ลงในโซเชียลมีเดียพรึบเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย